เลมองนะเลมองผบ.กองทหารยศผสมนะครับ
ดีนะ
ตกตอนลงออกจากเครื่องมาพอดีรอย
ช่วยหลบให้ท่านหน่อยครับ น้องๆหลบให้ท่านหน่อย
As in commanded Guard of Honor for the Prime Minister of Lao to inspect the guard. Sir. กองทหารเกียรติยศผสม ทำความเคารพ นายกรัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตรงหน้า ครับกองทหารยกผสมสำหรับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีกำลังกองทหารยกผสม1กองพันประกอบด้วย กองทหารยกผสม เรียบ เอา
ว่าอาจารย์